สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> มาแล้ว แม่ยายเภาลาวสิเกี่ยวเข่าที่เดียว มันเนอะออก <laughs> แล้วเนอะเข่าออกพี่น้อง ขอปลาข่อนนำอันพยาบาลมาใส่หนู หนูก็บ่ถืกดอกพี่น้อง มันถืกแล้วแต่ว่ามันหลุด ก็เลยเห็นปลาข่อนนี่ ลาวเรียกว่าเอาโลดว่าซั่น แม่ลำเภาก็เลยสิมาเอาปลาข่อนนะครับพี่น้อง มีปลาค่อน้อยซุมนี่ล่ะ ปลาค่อปลาหยังเนี่ย เรียกว่าเนอะเข่าออกซะก่อน ย่านมันถืกเข่าเพิ่นนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่ง แต่ว่าก็หลายเติบอยู่นะครับพี่น้อง มีปลาค่อปลาซิวเฮานี่ล่ะซะส่วนมากเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ส่วนมากเป็นปลาซิวเฮานี่ล่ะหลายนะครับ
เบิ่งพี่น้องเทื่อข้ายากเนอะ
เออ ข้ายาก ข้ายากเนอะเข่าอยู่ซั่น แม่ลำเภาลาวสิเอานะครับ แล้วลาวสิปัดเอามาเบิ่งสู่พี่น้องเฮาเบิ่ง อ่ะ เอฟซีเฮายามมื้อเช้ากับบรรยากาศข้าวนาปังพี่น้อง บ่แม่นนาปีดอก
เนอะเข่าก่อนเพิ่นสิด่า
เออ เนอะเข่าก่อนเพิ่นสิว่า อัน เอาไปกินกับหยังปลา เพิ่นสิว่านะ
เพิ่นสิว่า
<laughs> เอาไปกินกับพิซซ่า เพิ่นสิว่า <laughs> ไอ้เนอะเข่าพอดีจักเพิ่นใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วล่ะ เพิ่นได้ว่าเอาโลดว่าซั่น ขอนำพยาบาลมาหันเห็นกันพอดีนะครับ เอา เดี๋ยวให้แม่ลำเภาเป็นผู้จัดการปลาข่อนให้เบิ่ง ลาวสิเอาแบบใด ลาวคือสิเก่งแท้ หมูสะตอนนี่เก่งขนาดเด้อพี่น้องนี่ โอ้ เฮ็ดคือตลอดพี่น้อง <laughs> ใส่ส่งเห็นอีการ แสดงว่ามีภารกิจต้องทำนะครับเช้านี้ <laughs> เด้ อ่ะ โอเคละ พอดีเพิ่นเอารถมาเกี่ยว เพิ่นก็สิได้เกี่ยวง่ายๆเนาะแม่เนาะ โอ้ เพิ่นก็สิได้เกี่ยวง่าย
ๆ เนอะออกให้เพิ่นพร้อม
เออ เนอะออกให้เพิ่นพร้อมเหมือนกัน เอา เบิ่งกันไปพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีเฮานะครับ ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับ มีเอฟซีเพิ่นว่าแม่เจ้าต้องลงคลิปคู่มื้อเด้อ คันบ่ลงอัน ผมบ่ติดตามเด้อว่า <laughs> เอ้ย เดี๋ยวหาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องเฮา แล้วแม่ลำเภาเป็นผู้เอามา โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ใช่ล่ะ
พุ่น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  เห็นอีการกำลังสิลุยกินปลาข่อนพี่น้อง
ขอแน่เด้อย่าเอ้ย
เออ ขอได้เด้อ ขอเจ้าของนาเพิ่นน่ะก็ขอนำเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นนะครับ พี่น้อง เอ้า เจ้าจะเอาแบบใดแม่
สอนเอาแล้ว
โอ้ สอนเอา <laughs> เอา
รับแล้ว เอาพี่ก่อน
โอ้ รับแล้วพี่ว่า เออ โอ้ โอ้ เฮ็ดแบบใด เออ ตาย ตำไม้พี่น้องเอ้ย โอ้ มีเผาน่ะ หากินปลาข่อนเก่งตัวนี้ <laughs> อย่าปากก็สั่น <laughs> เห็นแต่หลาก <laughs> มีบ่ไปฮอดพุ่นติแม่
พี่เรามาฮอดพี่เราจะว่าเบิ่งให้เด้อ
โอ้ เอา เอา น้ำเก็บเอา
น้ำเก็บเอาก่อน
ปลาหยังแม่ซะส่วนมาก
ปลาค่อ
โอ้ ปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อย
ปลาข่อนเฮาเนาะ
ปลาข่อน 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 ปลาค่อ
เอา ผมก็คาลุ้นอยู่ <laughs> กล้องก็บ่ลงให้พี่น้องเบิ่ง
คาลุ้น คาลุ้น คาลุ้น
ลุ้นไปนำกัน นั่นเดี๋ยวก็เต้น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  โอ้ ใส่เบิ่ง ใส่ตัวใหญ่ปานใด โอ้ ปลาค่อน้อยพี่น้อง ส่ำนิ้วชี้เฮานี่ล่ะ โอ้ ได้กว่าสิ เพิ่นเล่าว่าเอาโลดว่าซั่น ใครกว่าสิปล่อยให้นกมันกินว่าซั่น ลาวว่า
แม่น
ซุมปลาค่อปลานั่น ลาวว่า ปลาค่อน้อย ลาวว่าอันเทื่อก็นกน่ะลงมากินว่าซั่น ลาวว่า
เอา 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 เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องมันหลายๆ ดอก เอากระคุมานี่
เด้ กระคุอยู่ตัวหน้านี่
เดี๋ยว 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 โอ้ย
เก่งอยู่ดอกแม่ลำเภาเรา <laughs> เอาปลาข่อนเดือน 5 พี่น้องเอ้ย <laughs> จะมาแนวเด้ เอาปลาข่อนเดือน 5 วะนี่ไหม มันเป็นนาปังพี่น้อง บ้านตะปื้อใต้เพิ่นเฮ็ดนาปัง ก็ได้ มันมีปลาข่อนนะครับ มาหางหนูล่ะ หนูก็บ่ถืกดอก ถืกตัวหนึ่งก็หลุดซ้ำ เอฟซีเพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าถ่ากินขั่วหนูนำนี่เด้อ อยู่เด้อว่าซั่น เพิ่นว่า ว่าสิบ่ได้กินขั่วหนูนะพี่น้อง มันสิได้กินอันหมกอูปลาค่อนี่ล่ะ <laughs> เอาถังแม่ลำเภาลงไปใส่ครับ ผมบ่ลงพี่น้อง ขี้ตม ผมเป็นผู้ถือกล้องครับ
เพิ่นบ่ลงดอกพี่น้อง
เออ
เอาหน้าแต่เจ้าของล่ะ
ว่าแม่ลำเภามักเล่นตมว่าซั่น <laughs> หว่านแหก็หว่านเอาเอง เอาปลาข่อนก็เอาเอง ว่าหากินเก่งอยู่พี่น้อง <laughs> หาสองตัวอยู่ทั้งโคก บินดึดๆๆ ขึ้นมาน่ะ เออ โอ้ย หลาย พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เอาบ่ถึงขั้นว่าหลายดอก พอได้กินนะครับ เนื้อเขาเพิ่นออกแล้วก็ เนื้อเขาพอดีเพิ่นก็สิได้เกี่ยวง่ายๆล่ะพี่น้อง มันจั่งบ่ติดคันไถนานะครับ นี่วิธีเอาปลาข่อนของพ่อของแม่เฮาสมัยโบราณเนาะ โอ้ คันแม่นสมัยใส่สาวน้อยตกน้ำนี่ ถืกพอดีเด้นี่ พอดีมับเลย แต่ว่าหั้นบ่มีฮอยกบพี่น้อง มีแต่ฮอยหนู <laughs> ตะเว็นก็ขึ้นมาใหญ่กล้าหน้าบานมาหลายเติบแล้วนะครับพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งนาอันเหลืองอร่ามนะครับพี่น้อง เขานาปังนะครับ มีงัว มีควาย มีนก แต่หนูนั่นบ่มีครับพี่น้อง <laughs> หนูมันเข้าฮูยามเว็น <laughs> ให้เบิ่งหน่อยแม่ อุปัดโธ
เออ เด็กลงให้เบิ่ง
โอ้โธ
เดี๋ยว
เอาน้ำใส่จังหน่อย
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
เต้
บ่ต้องใส่เลย
เต้ มันจะบ่ตาย
เต้ มันเต้นตัวเนาะ ตายจังได๋มันตายไปปานนั้น
เต้ โอ้ เอา
ก็เต้นตัว ใส่มันก็เต้น
ลุ้นลุ้นลุ้นไปนำกัน พุ่นน่ะ ตลาด ตลาดอยู่พี่น้อง เอา เสียงรถ เสียงรถลุงง่ายไปแล้ว แล้วมาเอาอันเฟืองให้ควาย <laughs> มีเอฟซีเฮาหลายๆ คนเพิ่นว่าเพิ่นอยากร่วมทำบุญนำว่าซั่น เพิ่นว่า มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็มีเอฟซีเพิ่นโอนเงินมาให้ แล้วก็ลูกสาว ขอบคุณอ้ายน้องเฮานะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันเป็นของขวัญให้กับเด็กๆ นะครับ มาเอาปลาข่อนลุงกลับแล้วติ ถ่ายยูทูบ ถ่ายยูทูบ <laughs> เฮ็ดหยังว่าซั่นพี่น้อง ไทบ้านเฮาบางคนก็ยังบ่ฮู้จักอยู่ ว่าเฮ็ดอีหยังที่สองคนกุ๊กกุ๊กกัวกัว
บางคนก็ฮู้จัก
บางคนก็ฮู้จักนะครับ บางคนก็บ่ฮู้จักคำว่ายูทูบแม่นหยัง เพิ่นฮู้จักแต่ว่าอิหยังก็ทุบๆ ทุบๆ <laughs> เอ้า เว้าเรื่องอันผ้าป่าจักรยานหม่องหั่น เอฟซีเฮา อันอ้ายน้องทางหนองบัวลำภู ทางลูกสาวเพิ่นโอนเงินมาให้นะครับ ซอย ตอนนี้ก็ได้ยอดเงินแล้วประมาณ 30,000 กว่าบาทนี่เนาะแม่เนาะ
30,000 กว่าบาท
30,000 กว่าบาท เดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปเช็คเบิ่งอีกอยู่ดอกพี่น้องนะครับ มื้อนี้สิเข้าไปเช็คเบิ่งอีกอยู่นะครับ ก็พี่น้องเฮาสนใจ เอฟซีเฮาอยากร่วมทำบุญนำนะครับ ก็บ่ได้ว่ากันดอก น้อยหลายก็บ่ได้ว่ากันนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร 0927542846 นะครับ แต่ช่วงนี้คือแนวโน้มสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วล่ะ ตามที่ฟังข่าวเบิ่งนะครับ ก็คิดว่าบ่น่าจะนานเกินรอนะครับพี่น้อง ก็คือตามที่ทางรัฐบาลเพิ่นประกาศไว้ เพิ่นก็ว่า 1 กรกฎานะครับ แต่ว่าคือคันผมไปสั่งจักรยาน ผมก็สิสั่งประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับพี่น้อง คือคันซั่นก็สิสั่งใส่วันเกิดเจ้าของพอดี ผมสิสั่งใส่วันเกิดเจ้าของวันที่ 21 มิถุนา วันเกิดอาจารย์ต่าย บอกเอฟซีพี่น้องเฮานะครับ พอดีมื้อนั้นผมสิไปสั่งจักรยานพอดีเลยนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำกันนะครับ ว่าคือสิอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ คือไปสั่ง คือนอกเหนือจากวันที่ 21 ไป ก็สิเป็นเก็บตกเล็กๆ น้อยๆ ของอ้ายของน้องเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ เก็บตกของอ้ายเฮา ของพี่ของน้องเฮาเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ร่วมสมทบทุนนำกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้แม่ยายเภาลาวเอาปลาข่อนผู้เดียว ลาวผมบ่ลง
ยากนำดอก
บ่ให้ยากนำว่าซั่น อ่ะ แล้วซั่นสิย่างลัดทางพุ้น
จ้ะ แล้วนะครับ เบิ่งปัด
ถ้าเบิ่งของกันว่าซั่นเพิ่นว่า แม่ลำเภาเพิ่นว่าถ้าเบิ่งของกันนะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันนะครับ โอ้ย โอ้โห ได้หลายเติบตัวนี้พี่น้อง ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย โอ้ย มีแต่ปลาค่อนี่บ่แม่
แต่ปลาค่อ
แต่ปลาค่อ แม่พ่อหาปลาค่อหมานขนาดครับพี่น้อง
ลองเบิ่งตัว
ปลาดุกเราก็หมานคือกัน <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่าอาจารย์ต่ายบ่ยังหาย เว้าสองแง่สองง่าม บ่แม่นครับ ปลาค่อแม่น
ว้าว เว้าเป็นตาซังคือหยังนี่พี่น้อง เว้าซะก็เว้า อาจารย์ต่ายแล้วบางคนตาซัง
อันนั้นไหนบ่ เว้าบ่ดีสิลม <laughs> อันเว้าบ่ดีสิลม
ผู้ลางคนก็สิมักแต่แม่ลำเภานี่ โอ้ย ได้ยินซุมื้อ
<laughs> เอาน้องหัวม่วนให้พี่น้องเฮาบ่ได้ซีเรียส บ่ต้องซีเรียสนะครับพี่น้อง ในเรื่องหาอยู่หากิน ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ พี่น้องสู้ๆ ไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ตลอดปลอดภัย โชคหมานร่ำๆ รวยๆ ผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันให้ได้นะครับพี่น้อง บ่โดนดอกนะครับ เดี๋ยวก็ส่างซาหายไปดอกนะครับ มันบ่เป็นโรคที่เป็นตาย้านปานใดดอก แต่โรคมะเร็งแฮ่งเป็นแล้วก็คือรักษาบ่หาย โรคนี้ยังว่ารักษาหายอยู่ เพิ่นยังมีสถิติรักษาหายนะ ยอดผู้ติดเชื้อมีการรักษาหายก็ยังไคอยู่นะครับ บ่เคยได้ยินว่าผู้ใดเป็นมะเร็งแล้วรักษาหายจักคนน่ะนะพี่น้อง <laughs>
ย้านไว้ก็ดีคือกัน
แต่ว่าก็ย้านไว้ก็ดีคือกัน แต่ว่าในเมื่อมันเป็นแล้ว เฮาก็บ่ต้องตกอกตกใจดอกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมันจะรักษาหายคือเก่าหั่นล่ะนะครับ เอา เบิ่งแม่ใหญ่เภาเอาปลาข่อนพี่น้อง โอ้ อะ โอ้ย ย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปานนกกระทุมบาดนี้ <laughs> โอ้ ได้หลายเติบของเราอยู่พี่น้อง เอ้ย เก่งเก่งเก่งเนาะ เอาส่ำเฮาเอาได้นี่ล่ะ บ่หยังดอก โอ้ นี่ตั้งใบตองก็มีแม่
ใช่
นี่ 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 นั่น
นี่ติ
คือนั่นน่ะ สั้นเนาะ ดี เออ ไว้ยืนเทิงก็เห็นอยู่ว่าเว้าก็ได้
เห็น บ่ได้เอานะมันเห็น
<laughs>
แล้วคันได้เอามันบ่เห็น
จะปล่อยแม่ลำเภาเอาผู้เดียวพี่น้อง เราเก่ง
เอา ปวดแอว ปวดแอว ปวดแอว
เนี่ย ปวดแอวละบาดนี่
ปวดแอว
โอ้ย อะ นะ หยับมาเลย
เต้นหนี มันเต้นขึ้นเทิงๆ
โอ้ มันเต้นขึ้นเทิงๆ ว่าซั่นแล้วว่ะ <laughs> อ่ะ เหลืออยู่บวกสุดท้ายแล้วพี่น้อง ฟังทั้งพี่นะครับ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ย่อขึ้นจะเดียวครับพี่น้อง มาเอาปลาข่อนยามแลงวันนี้แหม โอ้ มันข่อนยามใดเอายามนั้น บ่ได้เกี่ยวกันว่าซั่นแม่ใหญ่เภา
บ่
โอ้ เห็นบ่ซั่น
มันบืนเข้าทางในพุ้นน่ะ
โอ้ มันบืนเข้าทางใน เออ สามต่อ สามต่อ มันไปเลย
พุ้นมันบืนเข้าทางใน
ทางในอาจ
หาหม่องคือว่าลำหาหม่องอยู่
หาหม่องอยู่หม่องเซานะครับ
บ่หยังดอก บ่อยากกันนี่ดอก แต่ว่าคันบ่เอาปูปลาก็สิ
สิตาย
นกหนูก็สิมาเอา
มันสิตายแห้งซื่อๆ เสียดายมันเนาะ ตายแห้งซื่อๆ เอา
เออ ให้มันมื่น
ให้มันมื่น
ให้มันมื่น ให้มันมื่น
โอ้ เหลือบวกนี่ บวกใหญ่เนาะนี่
บวกใหญ่
โอ้ บวกใหญ่
แต่ว่ามันหนีเบิดแล้วนะ
โอ้ มันหนีเบิดแล้ว <laughs> เอาเบิ่งดู บวกใหญ่มีบ่
ให้มันบืน ให้มันบืนไปทางนั้น จะว่าเป็นเที่ยงเบิด
นั่นบ่
เออ พี่ได้ให้มันบืนไปทางนั้น เจ้าเห็นบ่ ฮอยปลาบืน ซึ่งตัวใหญ่มันบืนข้ามไปฝั่งนั้น
โอ้ โอ้ โอ้
บืนไปโลด บืนไปทั่วฝั่งนั้นมีสา
มีบ่แม่ เอ้ย ส่วนเอา เอา หาขี้เดือดพี่น้อง เอา อ๋อ เราเก่งอีหลีเลยเนาะ เออ เอา ผมก็เราอยากมาหาอยู่ เซียนเอาปลาข่อน ว้าว เบิดไปแม่
บ่เบิดดอก มันเอายากแล้ว
เอายากแล้ว มันเหลือหน่อยละ เอา ไปเอาไปล้างให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ได้หลายส่ำใดบัดนี้ เอาล้างแบบเกลี้ยงๆ เลยนะ <laughs> ไป ขึ้นมาบาดนี้ เอ้ย
ยังอยู่ ยังบ่
เออ ซ่างมันเถาะ เอาปล่อยไว้ให้นกหนูกินนำ ให้นกให้หนูกินเด้อ เอารองเท้าให้ก่อนพี่น้อง
เอาขันหน่อยมานำ
เอา ไป นางเมย์พ่อเราจะไปล้างให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ไปละ
โอ้ย ส่ำนี้ก็ได้ ส่ำนี้ก็ได้เหี่ยอยู่พี่น้อง
โอ้ ได้
เหี่ย
เอาไปล้างกันเลยนะครับ อี มาพ้อบวกกลางคลองพอดีพี่น้อง ค่อยเด้อ เอา ว่าสิว่า ว่าสิว่าค่อยๆ เด้อ ว่าสิว่า
มันเลิก มันลึก
มันลึก มันลึก มันลึก
มันลึก มันลึก
เอาเทออกกะล้าง ปื้อ ฮึบ เอา โอ้ พี่น้องได้สิไล่ตา นะครับ
จับไว้สักก่อนนะ
เอาจับไว้สักก่อน
แป๊บเดียว เออ ค้างไว้
เอาค้างไว้ เอ้ย อ่ะ เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ มีโตงามครับพี่น้อง มีโตงามนะครับ อ่ะ มาบาดนี้ โอ้ วิธีล้าง ล้างแบบนี้
จริงต้องเต้นออก
โอ้ มันสิเต้นออก <laughs> โอ้ เราฉลาดเฮ็ดนะ <laughs> โอ้ย นะครับพี่น้อง อย่ามันคุณเจ้าของสิบ่ได้ล้างขา เฮ้ย ถนัดคักคันเล่นขี้ตมนี่
วิ่งอีแม่ข่อยดินี่
เออ วิ่งอีแม่ข่อย วิ่งอีแม่ปี
วิ่งอีแม่ปีดินี่
ปาดคือหมานแต่ว่า
ดูล่ะ
เอาว้าว อุ้ย สุดยอด เอา เทลง ตึงตัง นี่แน่ โอ้ มาพี่น้องบาดนี่ เบิ่งนำกัน สุดยอดเลยนะครับ อ้าว ปลาค่อ นี่ โอ้ หมาน หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องเฮา สุดท้ายปลายมือนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องเอฟซีของช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวป๋าฟ้าวนายกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้จิตแจ่มใส มื้อนี้พาแม่ลำเภามาเอาปลาข่อนเดือน 5
หาหนูบ่ได้
หาหนูบ่ได้ มันหลุด ถืกอยู่เมื่อคืนนี่มันหลุด บ่ได้ แม่น บ่ได้ขั่วดอกพี่น้องเอ้ย
หากินปลาข่อนเนี่ย
หากินปลาข่อน
หากินปลาข่อน <laughs> ผู้เฒ่าสองเฒ่าหากินปลาข่อน
เออ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงนะครับ แต่คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ